สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ พบกันกับช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ หลังจากที่สองสาวอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็พาสองสาวมาเดิน ถูเนื้อถูตัวตามต้นไม้นะคะ เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ ผ่อนคลายกันช่วงยามเย็นนะคะ เราก็จะทำให้สองสาวของเราไม่เครียดนะคะ ได้กินอิ่มได้เดินออกกำลังกายนะคะ เดินผ่อนคลายมาถูเนื้อถูตัวนะคะ อาบน้ำทานน้ำเสร็จนะคะ มาดูมุมความความสุขของ สองสาวของเรานะคะ ของแม่วาสนาน้องนาตยานะคะ อยู่คนละมุมเลยนะคะ
ไม่วัดไม่วัดไม่วัดถอย ต้นไม้ล้มถอย
เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาด้วยนะคะ <laughs> ก็มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ชมความสุขของสองสาวของเรานะคะ น้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ได้ทานหญ้าอิ่มนะคะ แล้วได้เล่นน้ำทานน้ำนะคะ ก็ได้มาเดินผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ในช่วงยามเย็นนะคะ มาเล่นดิน แม่วาดเข้าไปทำไม มีหนามไหมล่ะพ่อ มีเศษแก้วมีหนามไหมออกมาเร็ว แม่ควานเข้าไปข้างในไม่ได้นะ <laughs> ฝนช่วงหนึ่งฝนมานะคะ ยุงก็เยอะมากเลยนะคะ ก็ได้มาถ่ายด้านในแล้วก็ซูมให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมกันนะคะ มาชมความสุขของสองสาวของเรานะคะ ใครเนี่ย ใครวิ่งมาหา ด็อกแดก ด็อกแดก <laughs>
ขอ แคปเอ้ย พี่ดี มันก็เก็บเอง
น้องกวางนะคะ น้องก้อยเจ๋ง นี่ก็น้องมังกรนะคะ น้องมังกรนี้ก็หลานชายนะคะไปรับ
สวัสดีครับก่อน
ไปรับมา
สวัสดีครับก่อนสวัสดีแล้ว
<laughs> ไปแล้ว ด็อกแดกไปกับพี่ๆแล้ว ด็อกแดกไปกับพี่ๆแล้ว หลานชายนะคะ เอามาด้วยช่วงกลับบ้านนะคะ ว่าจะกลับไปส่ง วันนี้ก็ไปไม่ได้นะคะ โควิด <laughs> โควิดมาอีกรอบนะคะ ก็ไปส่งไม่ได้นะคะ โรงเรียนก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ ด็อกแดกไม่ไปนะลูก ด็อกแดกกลับมา กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงต้องขอกราบประทานอภัยคุณพ่อคุณแม่นะคะ <laughs> ยุงเยอะมากเลย <laughs> ขนาดอยู่ด้านนอกนะคะ คุณพ่อควานก็ นั่งรอสองสาวนะคะ <laughs> นั่งมองสองสาวนะคะ นั่งดูลูกสาว <laughs> ออกมาได้แล้วมั้ง <laughs> ออกมาได้แล้ว ก็ขอกราบประทานอภัยนะคะ ไปถ่ายด้านในไม่ได้ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ช่วงเย็นๆ เราซูมให้คุณพ่อคุณแม่รับชมกันนะคะ บุกไปยังนั่น บุกไปยัง ออกมา ออกมา ดูนะคะ นาตยา <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะกลับบ้านวันนี้นะคะ <laughs> จะกลับไปปลูกหญ้านะคะ ไปไถ ไถที่ตรงที่ว่างเปล่าที่บ้านนะคะ ปลูกหญ้า ก็ไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าโควิดเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็เลยต้องเลื่อนไป เดี๋ยวก็ให้น้านะคะ น้า น้าไปไถ ไปให้ ให้ ให้รถไปไถไว้ก่อนนะคะ ไปไถ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาหญ้าไปปลูกกันอีกทีนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปเตรียมการไว้ให้เผื่อถ้าได้กลับกันจริงๆนะคะ ก็ต้องมีอาหารไว้รองรับสองสาวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กับครอบครัวน้องนัตยาแม่วาสนานะคะ ครอบครัวของเราก็ดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ในภาวะวิกฤตนี้นะคะ ก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจบุญนะคะ ที่คอยช่วยเหลือที่คอยให้กำลังใจกับครอบครัวเรานะคะ แล้วก็มันไม่ได้เหมือนว่าเรายังอยู่โดดเดี่ยวนะคะ ก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ที่เมตตากับช้างทุกเชือกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ครอบครัวเราก็ไม่มีคำไหนที่จะ พูดออกมานอกจากจากใจของครอบครัวของเรานะคะ จากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ กลัวพ่อควานดุนะคะ ไปทานอะไรไม่รู้ <laughs> ขวดอะไรล่ะพ่อ <laughs>
อ่าแม่
ออกมาเร็วไหนออกมาเร็ว
แม่ใครรู้แม่ยุงเยอะมากเลยนะ
ครับครับ มาเด้อไปแล้วคุณพ่อควานพาเดินออกไปเดินออกกำลังกายแล้วนะคะ มาทางนี้ไหมพ่อ มาทางนี้แล้วพ่อ พามาทางนี้แล้วยุงเยอะ โซนด้านในยุงเยอะ
แม่วาดแม่วาดมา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 
ไปแล้วน้องนาตยาไปแล้วเมื่อก่อนก็เป็นทางเดินของ สองสาวเรานะคะ ทางเดินพาลูกค้าเดินทัวร์นะคะ นาตยาไม่รอแม่วาสนาเลยนะคะ เดินยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายนะคะ มาเร็ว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  รีบมาทานมะม่วงนะคะ พัฒนาก็ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมตามพ่อควานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนามาโดยตลอดนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ แชร์แชร์กันให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อควานกับคุณแม่ก็จะพาสองสาวออกกำลังกายต่อนะคะ